หมู่บ้านกิ่งแก้ววิลล่านะครับเป็นโครงการของนายประเสริฐจิตจารึก นะครับ ก็ได้ขายไปให้กับบริษัทบริษัทที่ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ได้ตกลงซื้อขายกันประมาณวันที่ เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ไปเปลี่ยนแปลงชื่อทำโฉนดนะครับ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ หมู่บ้านกิ่งแก้ววิลล่านะครับเป็นหมู่บ้าน นานแล้วนะครับประมาณสามสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ ก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งหมู่บ้านกิ่งแก้ววิลล่าก็มีถนนซอยด้วยกันสามซอยนะครับ นะครับ ก็ค่อนข้างซอย ถนนจะต่ำนะครับ เพราะว่าบ้านสร้างมานานแล้วนะครับ เวลาฝนตกมานะครับน้ำก็จะท่วมทุกๆปีนะครับ นะครับ ถนนนะครับ กับบ้านนี่ก็เกือบจะเท่ากันนะครับ เพราะต่ำนะครับข้างหลัง หมู่บ้านก็จะเป็นคลองรัดกระบังนะครับ ก็เวลาน้ำล้น นะครับคลองล้นขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าหมู่บ้านของเรานะครับก็จะท่วมอยู่ เหมือนที่ท่านได้เห็นในขณะนี้นะครับ ปกติทุกปีนะครับก็ท่วมอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตอนนี้ได้มีบริษัท นี้ มาซื้อโครงการของนายประเสริฐโซนข้างหน้านะครับ ที่นายประเสริฐ ได้ขายโครงการบ้านจัดสรรนะครับ ในหมู่บ้านกิ่งแก้วเวลานี้ขายไปไม่หมดนะครับ ก็มาขายให้กับบริษัทบริษัทที่ท่าน ได้ชม ไปสักครู่นี้นะครับว่าเป็นชื่อบริษัทอะไรนะครับ ก็มาทำถนนนะครับสูงนะครับ สูงมากถึงหนึ่งเมตรทีเดียว เวลาฝนตกมาน้ำก็ต้องท่วมแน่นอนนะครับปกติแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็ที่ท่านได้ชมในขณะนี้นะครับ ก็ท่วมนะครับห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า หรือทุกๆปีนะครับหมู่บ้านของเราจะถูกน้ำท่วม บางครั้งถึงกับเป็นเดือนทีเดียวนะครับกว่าน้ำจะลดนะครับ เวลาหน้าฝนนะครับการสัญจรก็ต้องเดินลุยน้ำมาตลอดนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านกิ่งแก้ววิลล่าก็เดือดร้อนกันเป็นแถวเลยนะครับ แล้วพอบริษัทนี้ซื้อขึ้นมานะครับ ที่ท่านได้ชมอยู่ขณะนี้นะครับ บริษัทนี้แหละครับ ซื้อขึ้นมานะครับ นะครับ ก็มาสร้างถนนนะครับ สูงนะครับ สูงมาก สูงเกินกว่าโครงการเดิมที่เขาทำไว้นะครับ ถึงกับหนึ่งเมตรทีเดียวนะครับ สูงนะครับ ดูสิครับถนนสูง นะครับ ครึ่งหนึ่งของบ้านเลยนะครับ โดยมีนายโกมินนะครับ ผู้ดูแลหมู่บ้านที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับนายโกมินนะครับ ก็บ้านที่ร้างไปนายโกมินเป็นคนเก็บ นะครับ ที่ร้างไปก็ปล่อยให้เช่า นายโกมินก็เป็นคนเก็บทุกๆเดือนนะครับ ดูสภาพถนนนะครับสูงมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนข้างหน้านะครับ เห็นนะครับบ้านอยู่ใต้ถนนเลยนะครับ เกือบมิดหลังคานะครับ ตรงนี้ก็เป็นสำนักงานขายนะครับอยู่ข้างหน้านะครับที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับ นี่แหละครับสำนักงานขายของนายประเสริฐ จิตจารึกนะครับ เมื่อโครงการขายไม่หมดนะครับ ก็ขายให้กับบริษัทนี้ไปนะครับ ปกติแล้วหมู่บ้านของเราก็มี นะครับเดินเข้าออกสองซอยนะครับ เช่นซอย ห้าสิบหกทับหนึ่งนะครับซอยนี้นะครับซ้ายมือนะครับ แล้วข้างขวาก็เป็นซอยห้าสิบหกนะครับ แล้วที่บริษัทซื้อมาก็มาสร้างขึ้นอีกนะครับทุบบ้าน ตรงกลางนี้ไปนะครับ แล้วก็มาสร้างถนนนะครับ ถามว่าสร้างเพื่ออะไรสร้าง ผมอยากจะทราบว่าคุณจะสร้างแล้วคุณจะปิดซอยห้าสิบหกทับหนึ่ง หรือซอยห้าสิบหกด้วยหรือเปล่า ถึงได้สร้างถนนขึ้นมานะครับ